กลิ้งสร้างกล้ามเนื้อ ในวัยสวใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะวันนี้พี่ต้นข้าวพาฟิตก็จะมาพาฟิตด้วยการกลิ้งลูกกลิ้ง ล้อคู่สิบนิ้ว เป็นการเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง ผลพลอยได้ก็คือปั้นซิกแพคได้ค่ะ แต่พี่ข้าวเป็นคนที่ ออกกำลังกายโดยไม่ควบคุมอาหาร ก็เลยได้แค่ความแข็งแรง อย่างนี้ก็พอแล้วด้วยวัยห้าสิบเจ็ดได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ เชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มาออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการกลิ้งการออกกำลังกายท่าต่างๆ ก็ได้ความแข็งแรงของร่างกายค่ะ